สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับ ช่องสำหรับคนรักบ้านหาไอเดียการสร้างบ้านนะครับวันนี้แอบมาสร้างที่ นครราชสีมานะครับหน้าสวนสัตว์มทสประตู4นะครับผมโอ้ยมาไกลมากเลยนะครับผม เจ้าของบ้านเป็น FC ของเรานะครับเราก็เลยมาสร้างให้ท่านนะครับพี่ใหญ่นะครับผมพี่ใหญ่ ที่แกติดต่อไปทางช่องนะครับผมเอามาบอกสเปคบ้านหลังนี้กัน นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 9 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 10 เมตรนะครับบ้านหลังนี้ อยู่ที่ 90 ตารางเมตรนะครับราคางบการสร้างอยู่ที่ 1,100,000 บาทนะครับผม รวมต่อเติมครัวแล้วตก 1,100,000 บาทนะครับที่ตัวบ้านที่จริงแล้วก็อยู่ที่ 900,000 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะบ้านหลังนี้เป็นฐานแพนะครับผม เป็นเหล็กข้ออ้อย 12 มิล SD 40 ลงใหญ่นะครับแล้วก็ ตัวเหล็กปอกเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กลงใหญ่ทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กลงใหญ่ที่เหล็กเต็มเหล็กหนาเหล็ก นะฮะได้มก.มาตรฐานอย่างที่เขาบอกกันนะครับผม โอเค ตัวบ้านยกพื้นสูง 60 เซนนะครับบันได 3 ขั้นนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ เป็นกระเบื้อง นะครับเป็นกระเบื้องกึ่งหยาบนะครับไม่เงาเท่าไหร่นะเป็นกระเบื้องกึ่งหยาบนะครับส่วนตัวเฉลียงนะครับ ด้านหน้านี่เมตร 80นะครับ ความกว้างนี้ก็ 6 เมตรนะครับผม นะ6 เมตรนะฮะลึกเมตร 80นะครับผมก็จะมีราวเหล็กราวบันไดนะฮะให้แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มีการตกแต่ง ปูกระเบื้องลายหินทรายนะครับตรงเสานะครับแล้วก็มี ไฟกิ่งหัวเสาให้นะครับ3โคมนะครับสำหรับหน้าบ้านนะฮะผม นะครับก็จะมีหินกาบตกแต่งแบบนี้นะครับให้อย่างสวยหรูนะครับดูดีมีสไตล์ นะครับบานกระทุ้ง2บานนะครับแถมจุๆนะครับหน้าบ้านเป็น4บานนะตรงห้องนอนห้องหนึ่งแล้วก็ตรงห้องโถงรับแขก2บานนะครับผม ประตูนะครับ ประตูเลื่อนสลับนะครับความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่2เมตรนะครับ2คูณ2นะครับผมเป็นอลูมิเนียมอบดำมิล2นะครับกระจกเขียวใส5มิลนะครับตัวนี้ผมใส่6มิลให้นะครับ เฉพาะหน้าบ้านนะครับผม นะฮะ6มิลนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เข้าตามมาเลยครับผม ข้างในนะครับโอ้โห หรูหราหมาเห่า นะครับเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับผมเนี่ยเป็นโอ้โหสีสันสวยงามมากนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ปูร่อง1มิลนะครับโอ้โหนี่สวยงามมากนะครับปูได้ดีมากนะฮะ ถ้าเป็นบางช่างนะฝีมือไม่ถึงก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะเป็นกระเบื้องดินเผานะครับผม นะครับ ห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่นะครับ4เมตรนะครับ คูณ6เมตรเนาะถือว่าเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับความลึกนี่ก็จะอยู่4เมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยจะ6เมตรนะฮะก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับสำหรับครอบครัว ปานกลางนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะฮะนี่ก็จะมีบานกระทุ้งให้นะครับห้องโถงเนาะเนี่ยแถมในแพ็กเกจนะครับผม ตัวฝ้าหลุมนะครับเราก็แถม1หลุมอยู่แล้วนะครับทุกๆ EP ก็จะมีให้เห็นแบบนี้เลยนะครับผมดาวไลท์4มุมแล้วก็โคม LED 3 สี 1 โคมนะครับผมอ่ะไปชมห้องไหนกันดีเอาไปชมห้องนอนห้องที่1นะครับผม โอ้ห้องน้ำก็ อลังการเดี๋ยวนะฮะปิดไว้ก่อนนะครับผม เอาไปชมห้องนอนที่1กันนะครับนี่ก็เป็นลายเดียวกันนะครับกระเบื้อง นะครับ นี่ก็จะเป็นกระเบื้อง ลายไม้นะครับ เนี่ยลายเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับเพราะเจ้าของบ้านต้องการแบบ เดินเข้ามาให้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับเขาจะไม่ตัดสีเยอะนะฮะ จะมีบัวกันเลอะนะครับนี่นะครับ บัวกันเลอะแล้วก็จะมีโคมไฟ LED 3 สี 1 โคมนะครับแล้วก็จะมีปลั๊ก ทีวีนะครับปลั๊กเต้าเสียบปลั๊กไฟนะครับให้ ทุกจุดเลยนะครับผม หน้าบ้านก็จะมีบานกระทุ้งนะครับนี่ บานกระทุ้งสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ ไอตัวสีนะครับสีภายในก็จะเป็น ควนบุหรี่นะครับนี่สีโจตันนะฮะยี่ห้อโจตันนะครับส่วน number นี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเลขมันจะเยอะนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีโจตันนะครับ skim coat ให้ทั้งหลังนะครับภายนอกภายในนะครับผมให้เรียบเนียนแบบนี้เลยลูบไปก็ไม่มีเม็ดทรายเลยนะครับผมนี่ถือว่าละเอียด 100% นะครับ นะ ตัวบ้านเนี่ย นะครับต้องบอกก่อนเราใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังเลยนะครับยี่ห้อคิวคอนไทคอนนะครับผมแล้วก็ มี2ยี่ห้อที่เราใช้นะครับดูล่าวันนะครับผมอ่ะ ไปชมห้องอื่นกันนะครับผมนี่บ้านมันสวยอยู่แล้วนะครับอยากให้เห็นความเรียวนะครับผม นะครับมาเลยครับห้องนอนที่2นะครับผม นี่ห้องนอนที่2นะครับเปิดไฟรอแล้วนะครับผม นี่กระเบื้องก็ลายเดียวกันนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่จะเป็นบานเลื่อน2ฝั่งนะครับ นี่เราเปิดรับลมนะฮะห้องนี้ก็เป็นห้อง มีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ4เมตรนะครับถือว่าใหญ่เหมือนกันนะเนาะ นะฮะตัวนี้ก็เป็นห้องใหญ่เหมือนกันนะ มาตรฐานเลยนะครับส่วนไฟนะครับก็จะเป็น LED 3 สีนะครับให้1โคมนะครับ แล้วก็จะมีบัวกันเลอะนะครับบัวพื้น นะครับแล้วก็มีสี ขาวสีวอร์มสีออกชมพูหน่อยนะครับแล้วก็จะมีสายแอร์ที่เราติดตั้งไว้พร้อมลูกเบรกเกอร์แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ safety เต็มร้อยนะครับผมไปห้องนอนที่3นะครับ ไม่มีอะไรมากครับบ้านมัน สวยอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับห้องนอนที่3ก็จะแลดูมืดๆหน่อย นะครับ ห้องนอนที่3นะครับมีขนาดอยู่ที่ 3.5 นะครับคูณ3เมตรนะครับถือว่าเป็นห้องเล็ก เป็นห้องเล็กที่สุดของภายในตัวบ้านนะครับตัวนี้นะครับไว้รับแขกไว้แต่งตัวนะครับถ้าอยู่หลายคนก็จะเป็นห้องนอนนะครับก็เป็นห้องมาตรฐานห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเอาของแถมก็เหมือนกันนะครับไฟ LED 3 สี นะครับสายแอร์พร้อมลูก power นะครับ ไว้ให้ติดตั้งแอร์นะครับแล้วก็สายทีวีเต้าทีวีเนาะปลั๊กเสียบนะครับสวยงาม หรูหราหมาเห่านะครับผมไป คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับราคานี้นะครับนี่ราคานี้ราคาโปรโมชั่นนะครับเรารับสร้าง ช่วงนั้นก็ 11,000 นะครับมาไกลถึงโคราชเลยนะครับนี่หลังนี้ งบประมาณ1,100,000 บาทนะครับอ่ะมานี่ signature นะครับ นี่เลย ห้องครัวนะครับผมห้องครัวก็จะมีขนาดนี้เป็น งานต่อเติมนะครับเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ราคาอยู่ที่150,000 บาทนะครับได้แบบนี้เลยนี่ความกว้างนะครับตัวนี้6 เมตรนะครับความลึก2.50 เมตรนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีการแถม นะครับซิงค์ล้างจานนะครับนี่สแตนเลส304นะครับนี่ ยี่ห้อดูนะครับแข็งแรงนี่เป็นสแตนเลส304แถมจู่ๆแบบนี้เลยนะครับส่วนบานก็จะเป็นลาย ไม้มะค่านะครับผมนี่ นะฮะนี่สวยหรู สวยหรูดูดีมีเสน่ห์นะครับผมเอานี่เอา ว่ากันไปเอา นะครับนี่เคาน์เตอร์ความยาวอยู่ที่3 เมตรนะครับตัวนี้ นะตัวนี้อยู่ที่3 เมตร ก็ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับผมนี่เราก็ปิดไว้นะครับผม นะ โอเคนะครับผมส่วนกระเบื้องตัวนี้ก็จะเป็นแกรนิโต้นะครับลายหินอ่อนนะลายหินอ่อนอาจจะแปลกตากว่าอยู่ข้างในคนละลายเลยนะครับผม แถมผนังกันเลอะแบบนี้นะครับทุกหลังเลยนะครับลายจิ๊กซอว์ลายนี้สวยนะครับตัวจริงสวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นปู ข้างเคาน์เตอร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคบ้านมันสวยอยู่แล้วครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตัวส่วนหลังบ้านเราก็ ทำประตูไว้ให้เดินลงทางนี้นะครับ นี่เดินลงทางนี้นี่ นะครับเนี่ย นี่จะเป็นลานวางพวก แท้งน้ำหรืออะไรต่อไปนะครับอาจจะเป็นต่อเติมครัวนะครับครัวไทยนะครับผม โอเคครับเอาเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะพาไปชมห้องน้ำ2ห้องว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อ FC ท่านอื่นเก็บไปเป็นไอเดียนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนมา ไล่ปิดก่อนนะครับผม เราเลียวๆอยู่แล้วนะครับอ่ะห้องที่1เลยนะครับผม ห้องที่1ของเราเลย นี่ นะครับโอ้โหสวยงามนะครับ อย่างที่เห็นนะครับนี่เป็นการก่อกั้นนะครับนี่ ก่อกั้น โซนเปียกโซนแห้งนะครับอันนี้ ทางเจ้าของบ้านก็ เป็นพื้นต่างระดับแต่ไม่เอานะครับก็เอาเป็นธรณีกั้นแบบนี้เลยนะฮะแบบนี้ดีกว่านะฮะท่านว่าเนาะเหมือนกันนะครับ ถ้า แบบลดสเต็ป5เซนมันก็อาจจะกันน้ำไม่ได้ดีเท่าตัวนี้นะแล้วแต่คนชอบเนาะเราทำให้ได้หมดนะครับเป็นการก่อกั้นนะครับแผงสูง1.80 เมตรนะครับแล้วก็ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับจะเป็นกระเบื้อง black and white อย่างนี้เลยนะครับขาวตัดดำนะครับสวยงามมากนะครับผม ตัวนี้ทางเจ้าของบ้านก็ซื้อมาเองนะครับตัวนี้เนาะอ่างล้างหน้าพร้อมนี่ฮะ พร้อมไป บานซิงค์นะครับเป็นซิงค์พร้อมอ่างล้างหน้าเลยนะครับแล้วก็กระจกตัวนี้แกก็ซื้อมาเองนะครับเราก็ได้หักส่วนต่างเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับผม กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้อง กึ่งหยาบนะครับผมเนี่ยไม่หยาบมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยู่กัน2คนนะครับผมเอาโอเค ไปดูห้องน้ำห้องที่2กันต่อ นะครับผม มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับผม นี่ นะครับ มองห้องนั้นก็เหมือนห้องนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ขนาดนะครับตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่2 เมตรนะครับ คูณ เมตร50นะครับก็ คูณเมตร50แหละถ้าจำไม่ผิดเนาะนะครับก็เป็นห้องน้ำที่พอดีพอดีนะครับก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะฮะ แต่ห้องนั้นนะจะใหญ่กว่านะครับตัวนั้นจะ2 เมตร50นะ เหมือนกันนะครับจะมีธรณีกั้นนะครับแล้วก็เบี่ยง แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับก็ของแถมก็จะมีอย่างนี้แหละฮะสุขภัณฑ์นะครับ rain shower นะครับแล้วก๊อกสนาม1อันแล้วก็ราวแขวนผ้านะครับสแตนเลส304นะครับแล้วก็จะมีอ่างซิงค์ที่ทางเจ้าของบ้านซื้อมาเองนะครับผมอ่ะเราไปชมบรรยากาศโดยรอบอีกสักรอบหนึ่งไป ครับสุดท้ายนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปของพวกเรานะครับแล้วก็ เรื่องในการตกแต่งบ้านนะครับให้ลูกค้าหรือ FC ทุกท่านนะครับนำไป adapt บ้านตัวเองนะครับแล้วก็นะครับส่วน วัสดุอุปกรณ์นะครับเราก็เลือกสรรมาได้นะครับผมนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะครับใน เพจใน YouTube นะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับชื่อเดียวกันนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ติดตามFacebook ชัยศักดิ์รับสร้างบ้านคอนสตรักชั่นด้วยนะครับ ฝากทีมงานเรา ทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ